สวัสดีค่ะวันนี้มาแพ็คพัสดุให้น้องคนนี้นะคะ เพนพิชาเนาะ เพนพิชานะ นี่นะคะ น้องก็สั่งสโนวี่ไปหนึ่งชิ้นสั่น บันไปหนึ่งชิ้น แล้วก็สั่งเป็น เค้กตัวนี้ไปหนึ่งชิ้นนะคะ โอเคจัดส่งเป็นลงทะเบียนนะคะ พี่ส่งให้พรุ่งนี้เช้านะคะ ใครที่สั่งอะไรก็สามารถทักมาสั่งกันได้เลยนะคะ พร้อมส่งพรุ่งนี้ทุกออเดอร์นะคะ ใครที่ผ่อนก็ผ่อนให้หมดนะคะ จะได้ส่งของเพื่อนๆเนาะ แล้วก็มาติดสกอตเทปกันเลยนะคะ โอเค เออค่ะ โอเค ออเดอร์นี้ก็พักเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาหนุนมาแล้วบ๊ายบาย